สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ นี่ เสื้อสวยๆจากพ่อฮักนะครับ หลายๆท่านนะฮะ มาถึงแล้วสีชมพู อันนี้จากพ่อไหนบ้างนะ
พ่อยังแม่
พ่ออานนท์จ้า
พ่ออานนท์
พ่ออานนท์พ่อฮักจากเกาหลี
เกาหลีนะฮะ นี่สวยงามมากสีฟ้า ก็รอบนี้มาทำยี่สิบกว่าตัวเนาะ นะครับ ให้กับ น้องฮักแพงแล้วก็ทีมงานนะครับ นี่ ปึ๊บ หล่อมาก ดูตัดภาพทางนี้ เป็นไงดูดีป่ะ
หวานมาก
หน้าหวานเหรอไหนจะหันหลัง
ไม่ค่ะเสื้อหวาน
หันหลัง ใส่แล้วตัวผอมป่ะ
ไม่ค่ะ
สวยเนี่ย ใช่ป่ะ ว้าว ทำมา ยี่สิบห้า ตัวนะ ใครจะเป็นผู้โชคดีบ้าง เอาแยกมาให้พี่เอมี่เหรอ พี่เอมี่ เดี๋ยวเช็ค
อันนั้นพี่แมนพี่ไอ้ผู้เห็นบอกแมน
โทรหาเอมี่ก่อน
ถามพี่เอมี่ว่าสาย
ฮะ
ถามพี่เอมี่ว่าสาย
ใส่ตัวสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ตุ้ย ดูซิเสื้อ
ว่าสวยมาก
เสื้อสวยสวยเปล่า
เดี๋ยวฉัน เดี๋ยวฉันจะมาให้อีกนะเนี่ย
ว้าว
เอาไหน
ไม่บอก
บ่ได้ดอกบ่ได้น้ำมูดอก
ได้ค่ะผู้ไหนผู้ไหน
มีมีมามีให้แม่ไหมสักตัวหน่อย
แม่ไหนคะ
น้ำกันนั่นล่ะ
แม่พี่ตุ้ยผู้จัดการพี่ตุ้ย
แอน เออมันต้องมีนะ
มันทำมาพอดีเดี๋ยวรอบ
โอเคไม่เป็นไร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 เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีมาอยู่
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะมาให้อยู่ห้าสิบตัว เร็วๆนี่แหละ
อันนี้แค่ สามสิบก็ตัวนึงค่ะมัน
สวยสวย
เดี๋ยว รบกวนฝากก่อนนะคะของ ปวดเยี่ยวมาก
นี่พี่พ่อจู
วันนี้นะครับสดใสมากเลยนะครับ วันนี้สดใสมากเลยนะครับ เพราะว่า เราใส่พ่อเราไม่เปลี่ยนชุดน่ะ เสียใจ
เก้านาที
เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เสื้ออยู่ไหน
ไปนอนแล้ว
ไว้ ไม่ถ่ายด้วย
อันนี้คงคุยกับแม่นะถ่ายด้วยค่ะ
สวยมากนะสีชมพูสดใสมากนะครับวันนี้ เออ เอาเอาเอาทำอะไรอะทำอะไรอะเอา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 
ใส่กันแล้วเหรอวะแบบ เก่งแต่ว่า
เดี๋ยวมีอีกล็อตหนึ่งเดี๋ยวมีอีกล็อตหนึ่งนะฮะทุกคน
เท่าไหร่วันนี้ยอดเท่าไหร่ ยอดของวันนี้กับของเมื่อวานห้าพันค่ะ
ว้าว
ไม่ใช่ไลฟ์ TikTok นะ TikTok เอาไปเป็นวันที่สาม อ๋อ TikTok ยกยอดไปเป็นสามสิบเอ็ดอ่ะอันนี้ของวันนี้ ใช่ค่ะ วันนี้กับเมื่อวาน
ว้านี่นะ
ค่าบักทุเรียนกันอยู่นี่แหละน้ำกันนี่แหละ
อาแพงมีใครมาหา พ่อถามได้หน่อย ทำไมลูกสาวทำไมไปหาพ่อบ่อยจังช่วงนี้
ก็ปรึกษาเรื่องเรื่องเพลงไง
อ๋อ
เรื่องคีย์เพลงอะไรต่างๆนั่นแหละ
เป็นไงบ้างวันนี้สาวติ๋ม
โอ้กระมวลขึ้นเราแล้วเนาะ
แต่ว่าพ่อชอบเพลงอะไรนะ ชอบเพลงอะไรนะพ่อชอบเพลงอะไร
<laughs>
เดี๋ยว
เออบ่เห็นร้องเลยซูเมอร์นี่คือบ่เห็นร้อง
ทำไมถึง
อ่ะหนูบอกว่าเปลี่ยนสคริปต์ให้หนูค่ะเดี๋ยวหนูขอครูเปลี่ยน
ทำไมพ่อ
ลองเรื่อยๆให้
ทำไมพ่อชอบเกี่ยวข้าวดอ
เอาลองลองมวนคักเลย
เออ
อ่ามวนคักเลยเพลงนี้
เอ
กระมวลทุกเพลงนั่นล่ะ
อ ว้า
มวนทุกเพลงนั่นล่ะแต่เพลงนี้พิเศษจังหน่อย
เอาเดี๋ยวใครไปคุยกับพ่อกันเหรอ
ฟัง
นี่ใครมาเจอให้แพ้หน้าตาก็สดใสนะฮะอุ้ย ใส่ตาไม่สดใสแล้วฮะ
อาจารย์นักดนตรีเพิ่นฟังรู้
เออ
ฟังรู้
ซาลาเปาไส้ทุเรียน
ก็ผมคุยกับ อ่า เอฟ ซี เนาะ ผมมีคลิปอ่ะเป็นเป็นอาจารย์แต่งเป็นศิลปินที่แต่งเพลงมนต์รักลูกทุ่ง แป๊บนึงนะ รู้ใช่ป่ะเห็นใช่ป่ะแต่ตอนนี้คือยังไม่ไม่เอาออกมามีคลิปบอกว่า ฮักแพงเนี่ย คือหมอลำเป็นเสียงของหมอลำของแท้แน่นอน
อืมอืม
เขามีเขามีเส้นเสียงสายหมอลำร้อยเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูแต่ยังไม่ลงไม่ยังไม่ลงก็คือ
อะไรคะพี่ออส
อ่าเป็นศิลปินที่เขาแต่งเพลงมนต์รักลูกทุ่ง
อ๋อ
ให้ดูยังให้ดูยัง
ไม่ค่ะไม่แต่หนูเคยฟังเพลงอันนี้
ยังไม่มีใคร แป๊บหนึ่งนะ
คนที่ คนที่ออก
อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย
เสียง เสียงสิออกหมอลำหรือว่าบ่หมอลำนั้นฟังง่ายๆเลย
อืม
คนที่เสียงออกเสียงหมอลำนี่มันสิระบอกภาษาอีสานชัดเจนเสียงสิออกภาษาสำเนียงอีสานชัดเจนนี่คือเสียงออกเสียงหมอลำสำเนียงหมอลำ
อืม
ถ้าคนไหนที่บ่เป็นสายหมอลำแท้มันสิออกกลิ่นลูกคอคือจังลูกคอลูกทุ่งเนี่ยออกเสียงสั่นนี่
นี่นี่
นั่นนั่นบ่แม่นบ่แม่นสายหมอลำ
พี่หมูสุรพันธ์เนาะเขาเป็นนักแต่งเพลงช่องเจ็ด
ถ้าคนไหนเสียงสั่นๆน่ะบ่แม่น
เป็นนักแต่งเพลงค่ายไอ เอส
ไม่แม่น
นี่นี่ฟังมา
แต่พวกนั้นเขาลองอย่างนี้แล้วก็ข้อลูกทุ่ง
แป๊บนึงนะ ไม่เคยเปิดเผยเนี่ยว่าจะลงยังไม่มีเวลาลง
เอาข้อหมอลำเนี่ยเขาเป็นจังซั่น
โอ้ยไม่ได้ยินนะเดี๋ยวลงคลิป
หาตัวเองให้เจอว่าหนูชอบรำอะไร
เราจะไปหาพี่แบงค์ตอนไหนเนี่ย
ในวงหนูก็ร้องดีอยู่หลายคนนะ
อันนี้คุยค่ะ
เดี๋ยวผมลงในคลิปนะทุกคน
ยอม
เนาะเดี๋ยวผมลงในคลิปให้ทุกคนได้ดูกันเนาะในช่องดีเลอร์ประเสริฐศรีนะในเพจดีเลอร์ประเสริฐศรีนะฮะ เป็นศิลปินที่แนะนำน้องฮักแพงมาแล้วก็เขาบอกว่าโอ้นี่แหละสุดยอดหาตัวเองให้เจอนะจ๊ะ หาตัวเองให้เจอ
นี่ไงคะหนูหนูอยู่นี่
เอาเหรอ
หาเจอแล้ว
เหรอ
ไม่ยากใช่ไหมอยากเจอก็มาเลยใช่ไหม ใจดวงนี้ใจดวงนี้
ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้ จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่ท้อกินเรานางเงา หน้าเศร้าๆคือดังสับสนอย่าแค่สายตาคนที่กลมองหวังเยยโอ้อกเอ๋ยพี่ซ้ำดำพลอย โอ้อกเอ๋ยพี่ซ้ำดำพลอย อย่าท้อถอยอย่างนี้น้องอีกคน จนทางแดงเอาแดงใจหิวขอพี่ให้รับรู้ว่าอยู่นี่บ่นี้ จนพวกพี่เคียงไหลเราหนุนย่ำเตียงหมุนสั้นเซสิเดมือดึงอาย
จิ้ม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 
ปัญหามากมายช่างร้ายชะกันละช่างมันเราสู้ ใครใครลูกดูเราทนเขาบนช่างเขา ไม่เกี่ยวมือสามสู้ทุกยามมีเพียงเรา สคริปต์มาแล้ว
ลงคลิปตัวเองด้วย
โอ
เพิ่น้ถาเบิ้งเนี่ยถาเบิ้งคลิปค่ะ ในช่องนี้ละ
เดี๋ยวพอจะหาเบิ่งหลายๆกล่องเดือนเพี้ยนมาให้หนูแกเราไปหน่อย ค่าค่าน้ำตาลหนูอะไร
เราเราก็บอกแต่ย้ำเราอัดคลิป
เป็นยังไง
อันมันเกิดเริ่มมาตอนไหนคุณพ่อ
นะ
ฮะ เป็นว่าหนู
หนูเคยอยากลองอยู่นะคะ
กำลังใจพี่ออสสู้ๆนะคะคุณออส
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอกำลังใจแบบนี้ทุกวันนะครับ
ตัวคนเดียว เดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อยเกิน ลาพ่อแม่เพิ่นก้าวเผชิญเดินดงน้ำตา สอบ
สอบรักไม่ผ่าน
สอบรักไม่ผ่าน
ตกช้ำช้ำ
ซ้ำชั้น
เดี๋ยว
สอบรักไม่ผ่านตกซ้ำชั้น
เดี๋ยว
เบิ้ลช้ำชั้น
วันหลังเราต้องนั่งใส่ชุดนะสมมติว่าวันพฤหัสใส่ชุดสีนี้อะไรประมาณเนี้ย
วันพฤหัสต้องใส่สีขาวแล้วนะ
สีขาว
เดิน
วันอังคารใส่ชุดสีชมพู
เปลี่ยวจากเมืองร้อย
วันนี้วันอะไรพี่
อ่ะวันนี้วันอังคารปะ
เกิน
ไม่รู้
ลาพ่อแม่เพิ่น
มันน่าจะทัน
ลาพ่อแม่
เดินทางเปลี่ยวจากเมืองร้อย
อ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะฮะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับอ้าวมีคนมา
ลา ลาพอลาพอ
ลาพ่อ
อ่า
ลาพอ
ขอบคุณมากนะครับ
ลาพ่อ